รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การ์ตูนไซอิ๋วตอน แม่น้ำทงเทียนเหอ
เอ๊ะ เขียนอะไรเนี่ย ไหน ธงเทียนเหอ อู้ ชื่อเพราะจริง
ๆฮ่าพูดออกมาได้เจ้าอ่านต่อไปสิ
กว้างยาว800ลี้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์อะไรผู้ที่ข้ามได้ โอ้โห800ลี้เลยเหรอเนี่ยอะไรผู้ที่ข้ามได้อีก อุ๊บไหนดู โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย
แม่น้ำกว้างขนาดนี้จะข้ามไปได้ยังไง
จะหาเรือสักลำก็ไม่มี
โอ้ยต่อให้มีเรือก็จมอยู่ดี
อาจารย์ทางนี้ดูเหมือนมีคนน่ะไปดูหน่อยสิ
ไต้อ๋องสายชนของเราศักดิ์สิทธิ์
ไปกันเลยมา
ไต้อ๋องสายชนของเราศักดิ์สิทธิ์ที่สุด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 ไต้อ๋อง
โอ้ยจัดงานแต่งงานละมั้งนี่
ไปกันเถอะ
ไต้อ๋องหลิงกันของเราศักดิ์สิทธิ์ที่สุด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 ไต้อ๋องหลิงกันผู้ยิ่งใหญ่เด็กชายเด็กหญิงปีนี้เป็นลูกบ้านเฉินของพวกเจ้า
น้องเล็ก ถ้าปลอมเป็นเทพสายชนจับเจ้าซะดีไหม ไม่เอานะ
ข้ามาแล้วก็จะจับเจ้าได้แล้วนะ
จับไม่ได้จับไม่
เจ้า จะหนีไปไหน
นี่จับได้แล้วจับได้แล้ว
พี่ใหญ่ดูสิ
ขอโทษนะพวกท่านเป็นใครเหรอ
เอ้ยหนูน้อยขอดื่มน้ำหน่อยเด้
โอ้ยกาย
เอา
นี่หนูน้อยพ่อแม่พวกเจ้าอยู่ไหม
ท่านพ่อท่านแม่ไปไหว้เทพสายชน
ใช่แล้ว
ตรงปากทางเข้าหมู่บ้านน่ะเหรอ
น่าจะใช่นะ
ฮะ
ไอ้พุงใหญ่ๆ
อย่าเกาอย่าเกา จักรจี้อย่าเกา เฮ้ยอย่าจะตายพี่วะอย่าเกา
ใหญ่
เขาไหว้แล้วอยู่เจอ อยู่เจอ
ลูกพ่อเล่นกับใครอยู่นะลูก
ท่านพ่อท่านแม่
ลูกรักของพ่อ ลูกรักน่ารักจริงๆ
ลูกแม่
ประสกทั้งสอง พวกเราสี่คนผ่านมาทางนี้อยากจะขอน้ำดื่มสักหน่อยนะ
อ๋อเชิญใต้สือ
ขอบใจอามิตาพุทธ
ใต้สือ ระหว่างทางคงจะลำบากเชิญนั่งในบ้านก่อนสิ
ไม่ต้องหรอก ขอบคุณ
ใต้สือเชิญท่านดื่มน้ำก่อนเถอะ
ประสกดูเหมือนท่านมีเรื่องกลุ้มใจ
เมื่อหลายปีก่อนธงเทียนเหอเกิดมีไต้อองหลิงกันสั่งให้หาเด็กชายหญิงคู่หนึ่งเซ่นไหว้เขาทุกปีปีนี้ถูกกำหนดให้เป็นลูกชายลูกหญิงของบ้านของเรา
แล้วไต้อ๋องหลิงกันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
เขาไปมาไร้ร่องรอยพวกเราก็ไม่เคยเห็นลักษณะของเขาเพียงแต่เวลามาเขาจะเหม็นกลิ่นคาวอย่างแรงเลยล่ะท่าน
เขาจะต้องไม่ใช่เทพแน่
ๆใช่แล้วเป็นปีศาจแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้แม่มาคนเมื่อครู่เนี่ยหน้าตาก็เหมือนปีศาจอยู่นะ
หงอคงพวกเจ้าคิดออกหรือยังว่าจะทำยังไงดี
กระทันหันแบบนี้ข้ายังคิดไม่ออกหรอก
โอ้ยข้าสมองทึบคิดไม่ทันโล
แล้วสัวเจ๋งล่ะ
อ๋อข้าเหรอข้าก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน
เฮ้ยรู้แล้ว
เอาว่ามาเลย
เอ้ยข้าลืมแล้ว
โถ่พูดอะไรเนี่ย
เอ้ยความจริงง่ายนิดเดียวเดี๋ยวกลางคืนข้ากับพี่ลิงก็เฝ้าคุมแท่นบูชาเดี๋ยวพอปีศาจมาก็ฟาดให้ตายเลยก็หมดเรื่อง
ปีศาจต้องการเด็กชายหญิงนี่ เห็นพวกเจ้าแล้วมีเหรอยังจะมาอีก
ดีแล้วข้ากับโป๊ยก่ายแปลงกายเป็นเด็กลวงปีศาจมาแล้วค่อยฆ่ามันน่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้วิชาแปลงกายของข้าแย่มากๆดีไม่ดีจะถูกปีศาจกินไปจริงๆนะสิ
เอ๊ะก็ยังมีข้าอยู่นี่
พี่รองพี่น่าจะลองดู
เอ้ยข้าเพียงแต่แปลงกายเป็นก้อนหินหรือว่าสิ่งของได้เท่านั้นเนาะ
อาจารย์ ท่านอย่าเชื่อเขานะเขาแปลงกายได้30 ชนิดอ่ะ
เอ้ยก็ได้จะลองดูเอา เพียง
โอ้
อุ๊ยข้าบอกแล้วแปลงกายเป็นผู้หญิงไม่ได้
อ๋อ
หงอคงช่วยเขาหน่อยสิ
ก็ได้ เจ้าอ้วนข้าจะช่วยเจ้าเอง
อ๋อ
นี่พุงนี่
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็หูด้วยนี่
โอ้ยดูดิ
นี่หมูกด้วยหมูก เป็นยังไงเหมือนไหม เพียง
ยามสองแล้วปีศาจทำไมมันยังไม่มาอีกอะ
ตอนนี้อาจจะมาแล้วและกำลังแอบดูพวกเราอยู่ก็ได้อะจริงๆนะ
โอ้ยอยู่ไหนอะพี่อย่าหลอกข้านะ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ยพวกเราอยู่คงไม่กล้ามาแล้วละมั้งโอ้ย โอ้ยง่วงแล้ว เอ้ย ลองลอย ลองลอย เอ้ย อ๋อโอ้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เอา โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยหอมหวนโอ้ย โอ้โหพี่ลิงปีศาจมาแล้ว
เด็กคนนี้เสียงห้าวเหลือเกิน
ขอโทษนะทำให้ท่านต้องเสียเวลา
จะต้องปิดตาไหมเนี่ยฮะ
ไม่ต้องถ้าจะกินหัวก่อนหรือว่ากินขาก่อน บอกมาได้เลย
ถ้ากินคนจะต้องกินทั้งกระดูกเลย
ดีแล้วไม่ต้องยุ่งยาก อาปากกว้างๆสิข้าจะมุดเข้าไปเร็วหน่อยข้ารอไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมมีหางล่ะเนี่ย
อ้าวมีเนื้อมากหน่อยไม่ดีหรือไง
กินเด็กผู้หญิงก่อนดีกว่าเฮ้ย
อย่าเลยหนังขั้นเดียวจะกินเขาก่อนดีกว่าเนอะ เปี้ยงโอ้ยแย่แล้วข้าลืมคาถาแปลงกาย
เพียง
อะไรเพียง เฮ้ย ข้ารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีเลือดใน
โอ้ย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 
เฮ้ย กินให้หมดทั้งตัว
เฮ้ยเอ้ยอะไร
เฮ้ยมันนี่นี่ไงโอ้ยนิ้วโอ้โหกินนิ้วตัวเอง
ตอนนี้ รถกระบองทองดูสิ
โอ้ย
อ๋อ
ข้าสวมเกราะเหล็กไหลไม่มีใครทำร้ายข้าได้
ตีเท้าเขาตีเท้าเขา
ตีเท้ายา
โอ้โหไปแนะนำอีก
นี่นะ
โอ้ยพวกเราชนะแล้วพวกเราชนะแล้ว
เฮ้ยย่า
ข้าคำรามทีเดียวนะปีศาจอะคิดจะถีบข้าด้วยแหละ
อ๋อท่านเยี่ยมจริงๆนะไต้ซือ
ข้ารู้จุดอ่อนของเขา พี่ลิงอะทำตามที่ข้าบอกแหละเด้อ
พี่รองพี่หน้าตาแบบนี้ไปอัญเชิญพระคัมภีร์ได้ยังไง
โอ้ยข้าลืมคาถาก็เลยแปลงกายเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
ถ้างั้นพี่ก็หาบของไม่ได้แล้วสิ
ที่สำคัญที่สุดคือมีผู้หญิงอยู่ในหมู่หลงจีนไม่ได้เข้าใจไหม
นั่นสิ
อ๋อที่แท้เป็นพวกถังซัมจั๋ง
อาจารย์จะทอดทิ้งข้านะอาจารย์ข้าจะลองดูจะต้องทำให้ได้นะเปี้ยง
ยังไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
โอ้ยเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยง
ดีกว่าเดิมทั้งนั้นเลยเนี่ย
ดีดี เอาใหม่สิ
พี่ลิงไม่ได้เลยทำไงดีละทีเนี้ย
ไม่เป็นไรเป็นลูกสาวข้าก็แล้วกัน
เจ้าโง่เรียกท่านแม่เร็ว
ๆไม่เอาอ่ะข้าจะไปอัญเชิญพระคัมภีร์ด้วยอ๋อมาโถ
มาโถมาแล้วทานกันก่อนสิ
ข้าหิวข้าหิว
ไต้อ๋องข้าสืบอย่างละเอียดแล้ว
เจ้าลิงวอกตัวนั้นเป็นใครกันน่ะฮะ
เขาเป็นเฮ่งเจียผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าค่ะตอนนี้คุ้มครองถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระคัมภีร์
ถังซัมจั๋ง เป็นหลงจีนที่กินเนื้อเขาเพียงชิ้นเดียวก็อยู่ยงคงกระพันคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วไต้อ๋องตอนนี้ก็พาลูกศิษย์3 คนผ่านธงเทียนเหอของเรา
นี่เป็นโอกาสที่หายากเลยนะเนี่ย
ข้าว่าอย่าใช้กำลังชิงด้วยไหวพริบดีกว่า ไต้อ๋องเรียกลมและหิมะได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยข้าจำได้แล้วข้าจำคาถาได้แล้วล่ะ
งั้นเจ้าก็ลองดูสิ
ดีเพียง ฮึบไป
อ๋อที่แท้เพราะว่าหิวมากนี่เองอ่ะ
ข้าชอบกินหมั่นโถที่สุดเลย
พรุ่งนี้เช้าพวกเราก็เดินทางได้แล้วล่ะ
เดือน6หิมะตกได้ยังไงอ่ะอาจารย์ข้าจะไปดูหน่อย
แม่น้ำก็เป็นน้ำแข็งด้วย
อาจารย์ข้าจะไปดูว่าแม่น้ำเดินได้ไหมนะ โอ้พี่ลิงขอข้าลองดูก่อนดิฮึบฮึบ <laughs> เยี่ยมเลยอย่างนี้ไม่มีเรือก็ข้ามน้ำได้แล้วแหละ <laughs> อาจารย์วางใจได้เลยน้ำแข็งหนามาก
สัวเจ๋งไปเถอะสายมากแล้ว
อาจารย์ระวังระวังนะ
ถังซัมจั๋งมาแล้วเหรอ
โอ้ยไม่มีร้านอาหารสักร้านเลยเนอะ
ธงเทียนเหอกว้างยาว800ลี้พวกเราเดินช้าๆแบบนี้เมื่อไหร่มันจะถึงล่ะเนี่ย
พวกเขามาแล้ว
อาจารย์
อาจารย์
แล้วอาจารย์ล่ะ
อาจารย์จมน้ำมองไม่เห็นแล้วข้าว่าหลุมน้ำแข็งนี่เป็นกับดักแน่ๆเลย
เป็นแผนชั่วของปีศาจตัวนั้นแน่เลยอ่ะ
โอ้แล้วทำยังไงดี
จะต้องไปดูว่าอาจารย์ถูกขังไว้ที่ไหนก่อนนะสิ
ฮึบ
ไม่ได้กินเด็กเล็กๆแต่ได้กินเนื้อถังซัมจั๋ง <laughs> มันคุ้มค่าจริงๆ
พระเจ้ารออยู่ตรงนี้ข้าจะเข้าไปดูข้างใน
ไต้อ๋องจะกินเนื้อถังซัมจั๋งข้าส่งต้นหอมกับขิงมาให้ไต้อ๋อง
ไต้อ๋องชอบทานปลานึ่งบำรุงที่สุดรสชาติอร่อยกว่าทำน้ำแดงอีก
เสียดายไม่มีต้นหอมนะนี่
ไต้อ๋อง ไต้อ๋องต้นหอมกับขิงมาแล้วไต้อ๋อง
โอ้โห
ยังมีซีอิ๊วนมส้มสายชูแล้วก็พริกไทยเอามาครบทุกอย่างเลยอะ
ดีมากเลยเจ้าฉลาดจริงๆนะเนี่ยแม่
ไต้อ๋องจะกินหัวเขาก่อนหรือว่ากินขาเขาก่อนมิทราบ
เอ๊ะเสียงคุ้นๆนะ เขาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เขาเป็นใคร
ก็เจ้าลิงชั่วตัวนั้นนะสิอยู่ในน้ำข้าไม่กลัวเจ้าหรอกเข้ามาเลยสิมา เฮ้ยโอ้ยจับไว้เร็ว
เฮ้ย โอ้พี่ลิง
อาจารย์อยู่ข้างล่างจริงๆด้วย
โอ้พี่ลิงพี่รออยู่ข้างบนนะเดี๋ยวข้าเข้าไปไล่ปีศาจออกมาแค่ฟาดทีเดียวก็ได้แล้ว
โอ้ยกายวันนี้ทำไมใจกล้าอย่างนี้
เมื่อวานเนี้ยข้าเป็นเด็กหญิงไม่มีวิชาวันนี้มีอาวุธแล้วควรจะแสดงฝีมือบ้าง
ระวังนะตีขาเขาโซเจ๋งไปช่วยอีกแรง
โอ้ย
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 เจ้าเป็นใคร
เพื่อนเก่าของเจ้าไง
เสียงเจ้าคล้ายๆเสียงเด็กผู้หญิงคนนั้น
เขาก็คือข้านี่แหละระวัง
เหมยโมโห มาเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่อุปกรณ์ทำไร่ทำนานี่ เฮ้ยอาจจะมาสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอ
โอ้ย
คิดอะไรอยู่ฮะ
นี่ต้องตีที่เท้า
อันน่ะ
นี่ เฮ้ยต้องตี
ข้ารู้
ที่เท้า โอ้แล้วปีศาจอ่ะ เฮ้ยเอาตีไปตีมาหายเฉยเฮ้ย ที่แท้เป็นปีศาจปลานี่เองเอ้ยปลาไฟฟ้า โอ้
เฮ้ย
มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา ไม่มีขาแล้วจะตีตรงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ตาข้าแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่นะ
เฮ้ย
นี่ตายซะเถอะ เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ไต้อ๋อง ไต้อ๋องอย่าตามไปเลย
ข้าจะต้องฆ่าพวกเขาให้ได้
ไต้อ๋องนี่เป็นแผนของเขาเจ้าลิงวอกจะต้องรออยู่ข้างบนแน่ๆ
จริงด้วยข้าไปกินเนื้อถังซัมจั๋งดีกว่า
โอ้ยอย่าพี่
นี่แน่
โอ้ยข้าเองพี่ใหญ่ข้าเอง
อ๋อ เกือบพวกเจ้าเหรอ มา
โอ้ย
นี่แล้วปีศาจนะ
พวกเขาอย่างกับรู้ว่าพี่รอตรงนี้ไม่ยอมออกมาเลย
เฮ้ยพวกเขาไม่กล้าออกมาเหรอ
เฮ้ยปีศาจแปลงกายเป็นปลาไม่มีมือไม่มีขาไม่งั้นน่ะข้าฆ่ามันได้แล้ว
ทีนี้จะทำยังไงกันดีล่ะ
พี่ลิงดูนี่ดิ
อ๋อ ตะกร้าใบนี้คุ้นๆนะ
งอคง
เจ้าแม่
ตะกร้าที่ส่งมานี้สามารถช่วยเจ้าได้อีกแรง
อ๋อเป็นสิ่งวิเศษของเจ้าแม่กวนอิมนี่เองอะ
โอ้เยี่ยมเลยเป็นสิ่งวิเศษขอลองดูหน่อยนะเพียงเพียงเอาเจ้าแปลงกายดิแต่กล้าบ้าเอ้ยเว้ย
วิเศษจริงๆบางทีมีมาแล้วข้าก็สามารถจับปีศาจได้สำเร็จ
เอาพี่ลิง
ฮึบ เฮ้ย
โอ้อย่า อย่าเก็บข้านะอย่าเก็บข้า โอ้
ใครนะใครมาก่อกวนข้าเองเหรอ
ข้าเองแหละปู่ลิงของเจ้าไง
ครั้งก่อนเจ้าหนีไปได้แต่วันนี้เจ้าไม่รอดแน่
ข้ามีตะกร้าวิเศษเกราะเหล็กไหลของเจ้าหมดฤทธิ์แล้ว
ตะกร้าสับปะรังเคข้าไม่กลัวหรอก
ข้าขอตัวก่อนนะ
เราจะหนีไปไหน จะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเดี๋ยว ข้าไม่ ข้าไม่กินเนื้อถังสำจังแล้วไม่กินเด็กอีกแล้วโอ้ไม่แล้วข้าไม่กินแล้วช่วยข้าด้วย
โอ้โห วิเศษจริงๆนะเนี่ย
ใช่แล้วข้าจะต้องขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมอย่างดีเลยเฮ้ยไปช่วยอาจารย์กันแล้ว
อาจารย์ของพวกท่านไม่เป็นอะไรแล้ว
อาจารย์
ศิษย์ข้า
เดิมทีข้าอยู่ใต้แม่น้ำสายนี้ถูกปีศาจแย่งถ้ำของข้าไป ตอนนี้ดีแล้ว ข้ากลับบ้านได้แล้ว
เอ๊ะพวกเราข้ามธงเทียนเหอได้ยังไงกันเนี่ย
ข้าส่งพวกท่านข้ามแม่น้ำเองไม่ต้องห่วง
大路，一走就是几万里。什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么仙境诡计，都挡不住火眼金睛的入一方，武松师徒唱戏剧。白龙马，脖儿灵儿急，电波唐玄奘，小跑仨兄弟，西天取经不容易，容易干不成大业绩。什么魔法狠毒自有招数神奇，八十一难拦路72变之地。什么魔法狠毒自有招数神奇，八十一难拦路72变之地。师徒四个战斗多么同心合力，邪恶打不过正义。